ดูเจ้าซีรีส์ 500 เที่ยวแรกมาไปไม่รอดนะครับ ต้องเททิ้ง ดูกลับไปแก้มือเที่ยวนี้เป็นไง ออกมาแล้ว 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 ดูเขาจะไปรอดไหม ดูเขาจะออกจากบ่อได้ไหม จะขึ้นถนนใหญ่ได้ไหม มาถึงกองดินกองเดิม เริ่มไปไม่รอดแล้วครับ หมดใจไหม เรียบร้อย เรียบร้อย 210 เป็นไง อันนี้ไม่ใช่รถช่าง เอาทิ้งอีกแล้วที่เก่าเวลาเดิม ดูเอานะครับพี่น้อง ไม่แบกจะแดกอะไร เต็มกล่องล้นปุกกุก ไปไม่ไหว สองเที่ยวก็สองเที่ยวที่เดิมเลยนะครับ แล้วรถเล็กของเราจะไปยังไง ยิ่งบืนก็ยิ่งขิวคลัตช์ ยิ่งบืนคลัตช์ก็ยิ่งเหม็น ยิ่งบืนคลัตช์ก็ยิ่งไหม้ เอาละครับ งานนี้มันจะไปยังไง ดูเจ้าล็อกกี้ 195 กำลังจะตักดินใส่ เอาเรียบร้อย ตาย เรียบร้อย ขึ้นได้ ดูเจ้าล็อกกี้ออกมานะครับ เจ้าล็อกกี้ เจ้าล็อกกี้ของเรากำลังมานะครับ 195 ตามด้วยสมอเงิน เจ้าซีรีส์ 500 ไปไม่รอด เจ้าซีรีส์ 500 รถช่างไปได้หนึ่งคัน ดูเจ้าล็อกกี้นะครับ เจ้าล็อกกี้แบกมาแล้ว เจ้าล็อกกี้แบกมาแล้ว 195 เจ้าล็อกกี้ท่าจะสวย เจ้าล็อกกี้ท่าจะสวย เจ้าล็อกกี้มาได้เรื่อยๆ เจ้าล็อกกี้น่าจะผ่าน โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด เจ้าล็อกกี้จะเหยียบขึ้นถนนแล้ว เจ้าล็อกกี้ยาง 95 เจ้าล็อกกี้ยาง 900 เจ้าล็อกกี้ยางใหญ่ เจ้าซีรีส์500ยาง825ไปไม่รอด ยาง900ไปแล้วครับ โอ้เจ้า ซีรีส์500กลับไปแก้มือ เที่ยวที่3ดูเขาจะกลับไปแก้มือเที่ยวที่3ตามมาด้วยเจ้าฟูโซ่ฟูโซ่ไปแล้ว2เที่ยว ฟูโซ่เครื่อง225แรง ไปได้แล้ว2เที่ยว ดูเจ้าซีรีส์กลับไปเอาอีกรอบที่3เขาจะไปได้ไหม เจ้าซีรีส์กลับไปรอบที่3จะไปได้ไหม ดูสมอเงินมาแล้วครับ สมอเงินเขาจะไปได้ไหม สมอเงิน175สมอเงิน175ส่งมาเสียงดี ส่งมาเสียงดีกำลังยังไม่ตก ส่งมาเสียงดีกำลังไม่ตก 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 มาแล้ว ถ้าจะรอด เสียงดีกำลังไม่ตก ส่งมาเสียงดีกำลังไม่ตกผ่านครับคันนี้ก็ผ่าน เจ้าเจ้าเจ้า ดูเจ้าซีรีส์เที่ยวที่3ก็จะไปรอดไหม ดูนะครับ เจ้าซีรีส์500กลับไปเอารอบที่3ดูเขาจะผ่านไปได้ไหม ออกตัวมาแล้ว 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 เขาจะเปลี่ยนทางเดิน มาแล้วครับ ส่งมาแล้วครับ ส่งมาแล้ว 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 เต้นมายังกะกบแล้วครับ ส่งมาแล้ว ส่งมาแล้ว ร่องน้ำร่องนี้ดี เที่ยวนี้น่าจะรอด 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 เยี่ยม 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 ดูบักขุนหมาน บักขุนหมานไปไม่ได้เลยวันนี้ บักขุนหมานคาดเหม็นเลย ผ่านแล้วเจ้าซีรีส์สามรอบขึ้นไปได้แล้ว ดูเจ้าปูโซ่หัวปลาดุก แต่งมาสวยเลยคันนี้ รถของท่าน ผอ. ผอ. พาดวดสั่งลุย มาแล้วครับ ให้สัญญาณเสียงมาแล้ว ออกมาแล้ว ให้สัญญาณเสียงออกมาแล้ว ส่งมาแล้วครับ เสียงลั่นมาเลย เสียงลั่นมาเลย แรงที่สุดในบ่อนะครับ มาแล้วครับ เสียงไม่ตก กำลังก็ไม่ตก เสียงไม่ตก กำลังก็ไม่ตก สามเที่ยวสามรอบผ่านนะครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอด อ๋อ คนขับคือพ่อใหญ่กบ เอาเต้นไปเหมือนกบเลย กึบ กึบ กรึบ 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 สุดยอด ดูเจ้าฮิตาชิกำลังอุ้มดินมา เจ้าฮิตาชิกำลังอุ้มดินมาแต่งทาง เจ้าฮิตาชิอุ้มดินมาแต่งทาง เขาไปรอดหมด เจ้าขุนหมาน เจ้าขุนหมานยังไม่ได้สักเที่ยวเลย ไข่ยังไม่แตกเลยวันนี้ เจ้าขุนหมานไข่ไม่แตก เจ้าขุนหมานไข่ไม่แตก ยอมเขา เขามันแรงจริงๆ